สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสถานีข่าว ปภนะคะ ข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลาค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วนะคะ ที่เราได้มาเจอกันค่ะ พบกับดิฉัน อุ้มนุชนาถ พิสิทธิ์พิพัฒนาค่ะ
ครับและผมโอมอัครวินเขียมดิษฐ์ครับก่อนที่จะไปพบคอนเทนต์ดีๆของเราในวันนี้นะครับอย่าลืมครับกำลังใจจากคุณผู้ชมสำคัญต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับติดตามสถานีข่าว ปภของเราไว้มีคลิปใหม่ๆมาคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับและแน่นอนครับสามช่วงวันนี้รอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับช่วงแรกไปพบกันเลยครับกับข่าวสารในช่วงของภัยรอบวันครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เริ่มกันที่ช่วงภัยรอบวันค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ปภ.ได้ประมวลเหตุการณ์สาธารณภัยที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จะมีข่าวสารอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
เชิญครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที เกิดแผ่นดินไหวในทะเลขนาด หกจุดศูนย์ ความลึก สิบ กิโลเมตร บริเวณนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา ห่างจากอำเภอพบพระจังหวัดตากไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร และเกิด อัฟเตอร์ช็อค ตามมาอีกหลายครั้ง โดยเหตุแผ่นดินไหวดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายแก่ประเทศไทยแต่ประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณอาคารสูงพื้นที่จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และกรุงเทพมหานคร สามารถรับรู้การสั่นไหว เนื่องจากบริเวณดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีลักษณะของดินอ่อน ส่งผลให้มีการขยายสัญญาณคลื่นแผ่นดินไหว ทั้งนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง ได้ประสานกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดปทุมธานี เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมชี้แจงทำความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อลดความตื่นตระหนกรวมถึงจัดเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจพื้นที่กรณีมีความเสียหายและให้ความช่วยเหลือประชาชน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนื่องจากมีกลุ่มฝนปานกลางปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรี ท่าใหม่ แหลมสิงห์ ขลุง มะขาม เขาคิชกูฏ และโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี และถนนหลายสาย ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ซึ่งสำนักงานปภ.จังหวัดจันทบุรี ได้ประสานประชาสัมพันธ์จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์ให้ผู้สัญจรผ่านจังหวัดจันทบุรี เพิ่มความระมัดระวังการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนตกและน้ำท่วมขัง โดยสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงเย็นของวันเดียวกัน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับ หก จังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ได้แก่ ภูเก็ต พังงา กระบี่ ระนอง ตรัง และสตูล เตรียมจัดงาน Walk and Run for Tsunami Learning สองพันยี่สิบสาม เดินวิ่งเรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิ ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่เสี่ยงภัย ได้เรียนรู้เส้นทางการอพยพ จดจำเส้นทางการหนีภัย และทดสอบการรับรู้ป้ายสัญลักษณ์ นับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ได้นำการฝึกการอพยพหนีคลื่นยักษ์สึนามิ มารวมกับกิจกรรมการวิ่งเพื่อสุขภาพ ซึ่งกำหนดเส้นทางการวิ่งโดยใช้เส้นทางอพยพหนีคลื่นสึนามิ ระยะทางประมาณ สองถึงสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที โดยวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมในพื้นที่สี่จังหวัดได้แก่ พังงา ระนอง ตรัง และกระบี่ ส่วนวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมในพื้นที่ สอง จังหวัดได้แก่ภูเก็ตและสตูล ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัคร ซึ่งปภ.ได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ถึง เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และนี่ก็คือเหตุการณ์สาธารณภัยที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การจัดการภัยพิบัติของปภ.ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ ทางปภ.ได้รวบรวมข้อมูลสถิติสาธารณภัยในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่อุบัติเหตุทางถนนช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยอุบัติเหตุทางถนนนะครับ มีผู้เสียชีวิตนะครับ สองร้อยหกสิบสี่ ราย บาดเจ็บ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบหก คนครับ
ค่ะ สำหรับอัคคีภัยนะคะ เกิดขึ้นจำนวน สามสิบสี่ ครั้งค่ะ ใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดและกรุงเทพมหานครค่ะ ยี่สิบเจ็ด อำเภอ ยี่สิบแปด ตำบลหรือเทศบาลค่ะ ยี่สิบแปด หมู่บ้านหรือชุมชนค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะ เกิดขึ้นทั้งหมด สี่ เขต สี่ แขวงค่ะ
สำหรับวาตภัยนะครับเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ สิบเจ็ด หมู่บ้าน หรือชุมชนนะครับในพื้นที่ หก จังหวัด สิบเอ็ด อำเภอ และ สิบสอง ตำบลหรือเทศบาลครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือช่วงภัยรอบวันในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวช่วงหน้าข้อมูลคาดการณ์ที่สำคัญรอคุณอยู่นะครับในช่วงของแจ้งเตือนภัยครับ
คุณผู้ชมคะ ช่วงแจ้งเตือนภัยในวันนี้นะคะ ปภ.ได้คาดการณ์แนวโน้มของการเกิดสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ค่ะ เพื่อเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ไปติดตามกันเลยนะคะ
ครับเริ่มเริ่มกันเลยนะครับคุณอุ้มนะครับคุณผู้ชมครับจากการติดตามสภาพอากาศนะครับกับกรมอุตุนิยมวิทยาครับคุณผู้ชมครับพบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ประเทศไทยครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งครับในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ครับ รวมถึงฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ จึงได้ประสานจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศ และสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ขออภัยค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก และปริมาณฝนตกสะสมค่ะ รวมถึงจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะ และเครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุค่ะ และพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ที่มีคลื่นลมแรงค่ะ ให้แจ้งเตือนห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หากหากสถานการณ์มีแนวโน้มรุนแรงนะคะ ให้พิจารณาสั่งห้ามเดินเรือโดยเด็ดขาดค่ะ
และสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและที่ลุ่มนะครับ ก็ขอให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยติดตามพยากรณ์อากาศและข่าวสารการแจ้งเตือนอย่างใกล้ชิดนะฮะ แล้วก็ปฏิบัติตามประกาศแจ้งเตือนภัยของทางราชการอย่างเคร่งครัดครับ สำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับ ฝั่งทะเลสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งอันดามันและอ่าวไทยขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองในระยะนี้นะครับ คุณอุ้มคุณผู้ชมครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในระยะนี้นะคะ หลายพื้นที่มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ และยังมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะขอฝากให้คุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ และเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือช่วงแจ้งเตือนภัยในสัปดาห์นี้ค่ะ ช่วงหน้าพบกับช่วงรู้ทันภัยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับคุณอุ้มครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้ทราบข่าวไปว่าเกิดแผ่นดินไหวนะครับในทะเลบริเวณประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งส่งผลให้นะครับประชาชนนะครับในพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครนนทบุรีและปทุมธานีนะครับ ก็รับรู้ถึงแรงสั่นไหวที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะใครที่อยู่ในอาคารสูงเนี่ยน่าจะได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้รู้ทันภัยครับก็นำคำแนะนำดีๆในการรับมือแผ่นดินไหวอย่างปลอดภัยมาฝากกันนะครับ จะมีรายละเอียดอะไรที่จะต้องทำบ้างไปติดตามได้จากคลิปนี้เลยครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะวิธีรับมือแผ่นดินไหว โดยประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ควรตรวจสอบอาคารบ้านเรือนให้มีโครงสร้างมั่นคงแข็งแรง พร้อมยึดติดสิ่งของและเฟอร์นิเจอร์กับพื้นหรือผนังอย่างแน่นหนา ไม่วางสิ่งของที่มีน้ำหนักมากไว้บนที่สูง เพื่อป้องกันสิ่งของหล่นทับ ขณะเกิดแผ่นดินไหวให้ยึดหลัก หมอบ ป้อง เกาะ โดยหมอบใต้โต๊ะหรือหลบในจุดที่มีโครงสร้างแข็งแรง ยึดเกาะโต๊ะหรือที่กำบังให้แน่น และเคลื่อนตัวไปตามทิศทางของแรงสั่นสะเทือน หากไม่มีที่หลบกำบัง ให้ใช้แขนหรือมือกำบังศีรษะและลำคอ เพื่อป้องกันสิ่งของตกกระแทก ที่สำคัญควรรอให้แผ่นดินไหวสงบก่อน ค่อยออกจากอาคาร ไม่ใช้ลิฟต์ในการอพยพออกจากอาคาร เพราะอาจติดค้างในลิฟต์ทำให้เสียชีวิตได้กรณีอยู่ในที่โล่งแจ้ง ควรให้อยู่ห่างจากสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ ที่อาจถล่มหรือล้มทับ หากอยู่บริเวณชายฝั่งทะเล และน้ำทะเลลดระดับอย่างรวดเร็ว ให้รีบออกห่างจากชายฝั่งมากที่สุด ขึ้นที่สูงมากกว่า สิบห้า เมตร หากล่องเรืออยู่กลางทะเล ห้ามนำเรือกลับเข้าฝั่ง เพราะจะได้รับอันตรายจากคลื่นสึนามิ
ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม Walk and Run for Tsunami Learning สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นการเดินและวิ่งในเส้นทางอพยพหนีคลื่นสึนามินะคะ ของ หก จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันค่ะ ได้แก่ภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง ระนอง และสตูลค่ะโดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏทางหน้าจอนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ย้ำนะครับสำหรับการสมัครครั้งนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ การติดตามข้อมูลข่าวสารจากพวกเราชาวปภนะครับที่นำเสนอสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับ หลากหลายช่องทางบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ Twitter แอท ดี ดี พี เอ็ม News ครับอย่าลืมรีทวิตข่าวสารสดๆใหม่ๆจากพวกเรานะครับ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม นะครับ แอดเอาไว้รับข่าวสารก็ได้ และแจ้งเตือนภัยในพื้นที่ของท่านนะครับ กลับมาอย่างเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับ สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ พร้อมรับใช้ท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ และท้ายนี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนค่ะ ดิฉันอุ้มนุชนาถ พิสิทธิ์พิพัฒนาค่ะ
ครับผมโอมอัครวินเขมดิตครับ
ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับสถานีข่าวปภ
ข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลา
ข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไว ปลอดภัยทุกเวลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ